สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแอปออมสินนะครับสวัสดิการสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ ของธนาคารออมสินนะครับ เปิดให้กู้ช่วงโควิดนะครับ ยอดกู้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ วิธีการไปสมัครนะครับก็คือไปเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสินนะครับ ทุกสาขานะครับ เวลาทำการนะครับ อ่าแล้วก็เตรียมเงินไปเปิดบัญชี หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าไม่ต้องทำบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้ครับ เพราะว่าบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารจะถามว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ แต่ของผมไม่ได้ใช้ครับ ผมเพิ่งไปสมัครมานะครับ วิธีการสมัครก็นะครับไปที่ธนาคารออมสินได้เลยนะครับ แล้วก็โหลดแอป MyMo ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้รอที่ธนาคารนานนะครับ อันนี้เข้าแอป MyMo แล้วนะครับธนาคารทำให้นะครับให้แอป MyMo นี่ครับนี่ครับ เข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็เข้าสินเชื่อเสริมพลังฐานรากครับอันบนนะครับ เราจะเห็นเนี่ยครับว่าสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ครับ ช่วงโควิดนะครับ มันจะมีช่องสมัครอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ มันจะขั้นตอนแรกคือการขอสินเชื่อนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นการสอนวิธีละเอียดมากเลยนะครับ ทำตามกันได้เลยนะครับ ก็นี่ครับ ก็กดเข้าไปที่สมัครเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ กดที่สมัครนะครับ อืม อ่า คุณขอเรียกว่าคุณยังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะครับ เขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เด้งมาหน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ ต้องระบุอีเมลก่อนนะครับ นี่ครับ ใส่อีเมลเราลงไปครับ อีเมลที่ใช้งานได้จริงนะครับ ที่สามารถยืนยันรหัส โอ ที พี ได้นะครับ ใส่ Gmail เรา ถ้ามี Gmail ใส่ Gmail นะครับ ใส่ Gmail เสร็จ แล้วก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ นี่ครับใส่ให้ถูกนะครับ Gmail ห้ามใส่ผิดโดยเด็ดขาดนะครับ กดเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ มันจะมีเขียนว่ายืนยันอีเมลของคุณนะครับ แล้วทางล่างจะเขียนว่ารับรหัส โอ ที พี นะครับ กดไปครับรหัส โอ ที พี ครับ รหัส โอ ที พี จะส่ง เข้าไปในอีเมลนะครับ อ่า ตอนนี้เราต้องเข้าอีเมลนะครับ รหัสนะครับของผมเข้าไปใน Gmail แล้วนะครับ อ่า ของ ส่งมาแล้วครับแอป MyMo ส่งมารหัสยืนยันนะครับ อีเมลสำหรับ บริการ mobile banking นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ อ่ารหัสนะครับ ใส่รหัสนะครับ อ่ารหัสมีห้าตัวนะครับ อ่ากดต่อไปครับอืม อันนี้ก็ข้อมูลก็คือเรียบร้อยครับ ยืนยัน Gmail เรียบร้อยแล้วครับ กดย้อนกลับไปครับ แล้วเข้ามาหน้าสินเชื่อนะครับ กดสมัครนะครับ กรอกหลัง กรอกเลขหลังบัตรประชาชนนะครับ กรอกไปครับเลข ดูในบัตรประชาชนนะครับ ตัวแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับสองตัวนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ ภาษาอังกฤษ สองตัวแรกนะครับ แล้วก็ เลขอาราบิกครับ เลข ตัวเลขอีกสิบตัวนะครับ แล้วก็กดถัดไปครับ อันนี้ตรวจสอบข้อมูลนะครับ นี่คือข้อมูลที่เราสมัครครับ ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่าครับ เบอร์โทรบริษัทนะครับ แล้วกด แล้วกดถัดไปครับ กดที่ถัดไปนะครับ นี่ครับก็รายละเอียดของสินเชื่อของคุณนะครับจำนวนเงินกู้ ห้าหมื่น บาทนะครับสามสิบงวด ผ่อนเดือนละพันหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่อันนี้ยอดเงินกู้ ห้าหมื่น นะครับ นี่ครับบางคนอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับ กดถัดไปนะครับ อ่าอันนี้ข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับนี่คือข้อกำหนดต่างๆนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดแล้วติ๊ก ข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไข ในการใช้บริการผลิตภัณฑ์นะครับ กดยอมรับครับ อ่าอันนี้ความยินยอมเปิดเผย ข้อมูลนะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ กดยินยอมได้เลยครับ นี่ครับ อ่าน อ่าน อ่านก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าอ่านเสร็จก็ กดยินยอมได้เลยนะครับ อ่า ยินยอมไม่ให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับ ยืนยันนะครับ อ่า เราจะมีรหัส โอ ที พี ยืนยันมาที่โทรศัพท์เราครับ เราต้องใส่รหัสในภายในสองนาทีนะครับ กดเข้าไปที่ อ่า ไปที่ป้อนรหัส ป้อนรหัสอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ ป้อนรหัส กดตัวล่างนะครับ ตรงเป็นแถบนะครับ กดตัวล่างเข้าไป อ่า แล้วก็นะครับ กดตัวล่างไปครับ นะครับ แล้วก็นะครับ กดตัวข้างล่างครับ อ่า กดเห็นนะครับ กดเพื่อรับ โอ ที พี นะครับ แล้วกดไปครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รหัสเด้งมาแล้วครับ รหัสที่เราใส่ โอ ที พี นะครับ รหัสห้าตัวนะครับ อ่า เด้งมาในข้อความของโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ใส่รีบใส่รหัสเลยนะครับ กดยืนยันครับ ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับ กดยืนยันนะครับ รอสักครู่นะ อ่า อ่า ความยินยอมเปิดเปิดเผยข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกข้างบนครับ ก็ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็คืออยู่ ในระหว่างการพิจารณาของธนาคารนะครับ นี้ คนที่มาถึงตรงนี้ก็ต้องรอนะครับ รอ จะมีข้อความส่งมาว่า ทำสัญญากับธนาคารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะได้กู้ได้หรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ธนาคารอนุมัติแล้วครับ ธนาคารพิจารณานะครับ คุณได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับ เสริมพลังฐานรากแล้วนะ กดทำสัญญาภายในเจ็ดวันนะครับ ต้องกดภายในเจ็ดวันนะครับ จะไม่งั้นจะสัญญาจะเป็นยกเลิกนะครับ กดถัดไปครับ สัญญากู้ยืมเงินเพื่อการบริโภคนะครับ อ่า อันนี้ชื่อของเรานามสกุลนะครับ รายละเอียด การใช้ ครับ หลักฐานผู้กู้ครับ อ่า กดข้าพเจ้ายอมรับครับ ติ๊กถูกครับ นี่ตรงนี้ก็ อ่านก่อนนะครับว่า ชื่อเรานามสกุลเรามันถูกหรือเปล่าครับ การชำระหนี้ค่าธรรมเนียมการใช้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กด อันนี้อ่านเช็คก่อนนะครับ แล้วกดข้าพเจ้าอ่านและยอมรับในเงื่อนไขของสัญญานะครับ แล้วก็กดยอมรับครับ อ่ากดรหัสผ่าน รหัสผ่านนี้เป็นรหัสผ่านที่เข้าแอปนะครับ จำไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะระบบขัดข้องนะครับ คนเข้าเยอะครับ ระบบล่มนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับ อาจจะได้เข้าใหม่นะครับ ตอนนี้ระบบล่มนะครับ นะครับ ระบบหมุนเป็นล่มนะครับ คน คนใช้เยอะนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ยืนยันได้แล้วครับ ยืนยัน ยืนยันในการ สัญญานะครับ จำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับ กดยืนยันนะครับ นะครับก็การทำไอ้จะได้รหัสมานะครับ ใส่รหัส รหัสที่ส่งมาทางโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ยืนยันเลยนะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ เงิน ห้าหมื่น บาท ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ผมทำอยู่ที่ตอน แปดโมงครึ่งนะครับ เงินโอนเข้าประมาณตอน เกือบบ่ายสองนะครับ ถือว่าเร็วนะครับ อ่า นะครับ ถ้าใคร อยากไปทำก็ รีบไปทำนะครับ ก่อนหมดเขตนะครับ ขอกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ